ทุกคนลองกันหรือยังคะสำหรับโลชั่นทาตัวตัวใหม่ของ
ตัว
citra ซึ่งตัวนี้นะคะมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันเลย ตัวแรกไฮยาคอลลาเจนโลชั่นที่ช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส
สูตรเพื่อผิวขาวออร่า
กันแดดได้ถึง 8 เท่าป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าด้วยนะคะทำให้ผิวนั้นดู glow อิ่มฟูแล้วก็ดูขาวอมชมพูนั่นเองนะคะ ตัวนี้มีวิตามินซีถึง 20x เลยทีเดียวโอ้โหหอมมากๆเลยด้วยนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ เป็น Hydro Collagen Perfume นะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอมค่ะที่สำคัญนะคะ ทาแล้วผิวจะขาวด้วย ตัวนี้แม่โก้โปรดมากเลยนะคะ เพราะว่าทาแล้วกลิ่นจะหอมเหมือนกลิ่นกุหลาบและที่สำคัญเนี่ยเขากันแดดได้อีกด้วยนะคะ โลชั่นก็จะบางเบา ทาปุ๊บก็จะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างง่ายดายกลิ่นหอมสดชื่นทั้งวันค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ เป็น Hydro Collagen ค่ะ โลชั่นน้ำหอมผิวใสทาไปแล้วผิวจะใส และก็ยังช่วยป้องกันแดดด้วยนะคะ กลิ่นก็จะออกเดซี่เดซี่ดอกทานตะวันนิดหน่อยนะคะ หอมติดผิวกายแล้วก็ซึมผ่านผิวได้ดีเลยทีเดียว ชอบทั้ง3กลิ่นเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่โกโก้ทิ้งพิกัด